เรื่องของคุณกับชบานี้ยังไงคะ
ผมขอโทษนะ ขอร้องแหละ เราหย่ากันเถอะ ขอร้องละเมย อย่าให้มันจบๆเถอะนะ
ฉันไม่อยาก
แกใช่ไหม ที่เอาแหวนเพชรของฉันไปอะ ฉันถอดมันวางไว้บนโต๊ะทำงาน มีแค่แกคนเดียวที่เข้ามาในห้องทำงานฉันวันนี้อะ แล้วเมื่อวานแกยังพูดอีกว่าแกอยากได้แหวนเพชรวงนั้น แกเป็นคนเอาไปใช่ไหม รปภ ค้นตัวมันหาแหวนของฉันให้เจอนะ
ปล่อยนะ ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวฉันถอดเอง
ทำอะไรอะ
แน็ก นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย ปกป้องมันทำไมไม่ช่วยมันทำไมฮะ นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณแอบชอบมันอะ ฉันเป็นเมียคุณ ทำอะไรให้เกียรติบ้างสิ คุณทำแบบนี้ได้ยังไงฮะทำแบบนี้ได้ยังไงคุณไปปกป้องมันทำไม
พอสักทีเถอะ ที่นี่มันบริษัทนะ มันไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์ของเธอ จะทำอะไรหัดไว้หน้าฉันบ้าง ไม่อายคนอื่นบ้างเลยไง เป็นไรใช่ไหม
อีเลขา อีหน้าด้าน กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่
แหวนวงนี้หรือเปล่าคะ ที่คุณชบาตามหา
ฉันว่าแล้วเชียว ว่าเธอต้องเป็นคนเอาไป เอาแหวนของฉันคืนมา
แหวนของคุณจริงเหรอคะ คิดดูดีๆอีกทีสิ ว่าคุณไปแย่งของใครมา ไปขโมยของใครมานะ ฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้
ถ้าฉันอยากได้อะไรฉันก็ต้องได้
แม้กระทั่งสามีของแก
แม้กระทั่งผัวของแก นี่แกเหรออีเมย
มีอะไรกันอีกแล้วอ่ะ
ไหน เลขาของคุณมันคืออีเมยอะ เมียเก่าคุณอะ ยังไม่ตายแล้ว มันก็เอาแหวนที่ฉันเคยแย่งมันกลับไปใส่อะคุณดูสิเนี่ย
พอสักทีเถอะชบา
คุณนะคะ คุณชบาเขายังไม่หยุดกล่าวหาฉันเลยค่ะ เมื่อกี้เขาก็ตบหน้าฉันอีกรอบอะฉันเจ็บไปหมดเลยอะ
เดี๋ยวนะ นี่กลิ่นน้ำหอมเมยนี่ เธอเป็นใครกันแน่
เห็นหรือยังล่ะ ฉันบอกแล้ว ว่าอีเนี่ยมันคืออีเมยเมียเก่าคุณ เมียเก่าคุณมันยังไม่ตาย แล้วคุณก็โง่รับมันมาเป็นเลขา
หุบปากไปเลย เมย นี่ คุณจริงๆเหรอ ทำไมคุณสวยขนาดนี้ นี่ ผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ย คุณยังไม่ตายเหรอ งั้น เรากลับมาคืนดีกันนะ ผมคิดถึงคุณมากเลยอ่ะผมผิดไปแล้ว ยกโทษให้ผมเถอะนะ ตอนคุณไม่อยู่เนี่ยผมรู้เลยว่าผมขาดคุณไม่ได้จริงๆเมย นะให้โอกาสผม เรากลับมาเริ่มต้นใหม่กันเถอะนะ
แน็กคุณพูดแบบนี้ได้ยังไงอะ
นะคะ เพราะว่าฉันสวยใช่ไหม คุณถึงเห็นค่า แล้วก็อยากกลับมาขอคืนดีอ่ะ
ไม่ใช่เลยเมย ที่ผ่านมามันทำให้ผมรู้ว่า ในใจผมมีแค่คุณคนเดียวมาโดยตลอด ตอนที่ผมอยู่กับอิชบาเนี่ย ผมไม่มีความสุขเลย และ มันทำให้ผมรู้ว่าผมไม่เคยรักมันแม้แต่นิดเดียวเลย มันก็แค่ความหลงอะ จริงๆแล้วในใจแน็กมีแค่เมยคนเดียวมาตลอดเลยนะเมย
คุณพูดแบบเนี้ย แล้วความรู้สึกของชบาล่ะคะ
ฉันไม่ยอม ถ้าคุณจะเลิกกับฉันกลับไปคบกับมันน่ะ ได้ งั้นฉันก็จะแฉคุณที่คุณโกงเงินบริษัท แล้วก็จะเปิดโปง เรื่องที่คุณวางแผนฆ่าเมียเก่าคุณ
เฮ้ย
จริงเหรอ คุณเป็นคนวางแผนเหรอนะ งั้นที่ฉันเกิดอุบัติเหตุเนี่ย มันเป็นแผนของคุณใช่ไหมอะ ฉันรู้นะคะว่าคุณไม่ได้รักฉัน คุณแค่ต้องการบริษัทของฉันนะ แต่ฉันไม่คิดเลยว่าคุณ จะโหดเหี้ยมฆ่าฉันได้ขนาดนี้อะ
เมยฟังแน็กนะมันไม่ใช่แบบนั้นเลย อิชบามันพูดมั่วมันใส่ร้ายแน็ก แน็กไม่เคยคิดที่จะทำแบบนั้นเลยนะเมย แน็กไม่คิดที่จะฆ่าเมยหรอกนะเมย
หรอคะ
ใช่ครับ
แต่ที่ฉันมาสมัครเป็นเลขาเนี่ย ก็เพราะว่าฉันต้องการหลักฐานทั้งหมดแล้วล่ะ ฉันเข้าอีเมล คลิปจากกล้องวงจรปิด รวมไปถึง ที่คุณคอร์รัปชันบริษัทด้วย และที่สำคัญนะคะ คนขับที่คุณจ้างวานเนี่ย ฉันก็ได้ตัวเขาแล้ว หลักฐานพวกนั้นเนี่ย ฉันส่งให้กับตำรวจแล้วล่ะค่ะ
ไม่ใช่หรอกเมย
ฉันไม่เกี่ยวนะ ในเมื่อคุณทำเหี้ยกับฉันเอง คุณก็รับผิดชอบแล้วกัน แผนที่มันจะฆ่าเธอ มีแค่แน็กคนเดียวที่วางแผน ฉันไม่เกี่ยวด้วยนะ ถ้าจะจับเข้าคุกก็จับแค่มันคนเดียว
อิชบามึงกลับมานี่เลยนะ
เธอหนีไม่พ้นหรอกชบา
อิชบากลับมา อิชบา
ตำรวจเนี่ย เขารอจับเธออยู่ข้างล่างแล้วล่ะ ทางเดียวที่เธอจะหนีรอดไปได้เนี่ย ก็คือกระโดดตึกลงไปตาย
แน็กช่วยฉันด้วยนะแน็ก
เฮ้ย เมย ผมขอโทษนะคือผมไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้อ่ะผมขอโทษนะเมย
ขอโทษเหรอ คำคำนี้คุณมีตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่ชบารังแกฉัน คุณยังแกล้งทำเป็นไม่เห็นเลยนะ ยอมแม้กระทั่งให้เขาเอาแหวนของฉันไปอ่ะ ยอมให้เขาสวมเกียรติของฉันด้วยคุณทำแบบนี้ได้ยังไงคะ
เมย ผมรักคุณจริงๆนะ คือผมแค่โง่อะ ผมเลือกเดินทางผิด คุณฟังผมอธิบายหน่อยนะเมยผมขอโทษจริงๆนะผมขอร้องละเมย
อธิบาย แล้วจะแก้ไขอะไรได้คะ ความรักเนี่ย ที่คุณทิ้งฉันไว้กลางทางแบบนี้ ฉันไม่ต้องการหรอกนะเนี่ย สิ่งที่คุณทำ กับสิ่งที่ชบาทำ มันจะทำให้คุณไม่ได้เสียแค่อำนาจ เสียตำแหน่ง แต่จะทำให้คุณเนี่ย เสียเครดิตไปด้วย ไปใช้ชีวิตให้สุขสบายในคุกแล้วกันนะคะ
ไม่อะเมย เมย ไม่อะไม่อะเมย
ทำยังไงเนี่ย
ทำยังไงล่ะพวกมึงเลยนะชบา มึงไม่รู้ทำมึงก็โดดตึกตายไปดิ
มึงเป็นคนวางแผนทุกอย่างแล้วมึงก็เข้าคุกไปสิ
มึงไม่ใช่เหรอที่ทำมามึงไปกระโดดตึกตายดิ
มึงไม่เข้าคุกเลยนะตำรวจรอมึงอยู่
Action Project.